วันนี้ว่าจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปหากระชาย จะหาขุดกระชาย มันก็ยังไม่มีหัวหรอกเนาะ พอได้สักหน่อยก็ยังดี พอมีกลิ่น เนี่ยกระชายเยอะแยะเลย นู่นต้นโตๆแล้วก็ขมิ้น ได้มาแล้วเรียบร้อย หั่นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปตำ ออกมาตำอยู่ข้างๆสวน ส้มเจ เจเฉยๆแต่เราไม่กินเจหรอก เอามาใส่รวมกับ ที่เราตำ คราวนี้เราก็จะโขลก ไม่โขลก เบาๆ คนในบ้านเขาก็ทำคลิปเหมือนกัน แค่นี้พอเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อปลาทูมาใส่ด้วย ไปเอาปลาทูมาใหม่ เราก็ล้างแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปแกะเนื้อกัน เรียบร้อย ที่เราก็จะมาโขลก ใส่อันนี้ด้วยกะปิหวาน แซ่บๆ ชิมแล้ว อร่อยมาก เยอะไปมั้งไง ใส่ช้อนเดียวพอ ไม่ต้องมายุ่งเลย ไม่เอาก็ไม่ไปไกลๆ แมวก็บอกไม่เอา ไม่เอา แต่มาอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ยังไงมันบอกไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เนี่ย พูดรอด้วยนะเนี่ย ขาวจั๊วะเลย ก็จะใส่เกลือ น้ำมันที่ใช้ก็ น้ำมันมะพร้าว เฉพาะไข่กับชะอมก็หอมห่วยห่วย ไม่ค่อยสวยงามไม่เป็นชิ้นเป็นอัน น้ำมันเดือดแล้วเราก็เอา พริกแกงส้มใส่ เครื่องแกงเข้มข้น น้ำแกงหอมลอยออกมาแล้ว มาปรุงเครื่องก่อน หน้ามะขามเปียก ไม่รู้เปรี้ยวหรือเปล่า เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แกงส้มจะชอบหวานหน่อย หวานเปรี้ยวชอบหวานเปรี้ยว อ่ะพอก่อน เดี๋ยวค่อยชิม ก็เกลือป่นเกลือลืม เดี๋ยวค่อยชิม หอมห่วยๆเลยกลิ่นแกงส้ม เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ลงไป แกงส้ม ไข่เจียวชะอม ใช่ไหมชื่อจริงมัน เดี๋ยวมีไอ้นี่ด้วยนี่ ใส่นี่ลงไปด้วย มักหลาย ดอกแคเนี่ย แกงส้มอย่างอื่นจะไม่กินนะ แกงส้มดอกแคที่ชอบ แกงส้มชะอมไข่เจียวใช่ไหม แล้วก็ใส่ดอกแคด้วย
นี่ ขาว ดื้อนะ
นี้ของเพื่อนบ้าน เอาไปเพื่อนบ้านชิม คราวนี้เราก็จะมาชิม ไม่ชิมหรอกกินเลย น้ำแกงเข้มข้น เปรี้ยวหวานกลมกล่อม คลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเที่ยว บ๊ายบาย